สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นชุดบนนะคะ จับคู่ชุดบน สิบสอง ชุดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นสูตรหลักสิบนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นคูณสี่ ใช้หลักหน่วยคูณสอง ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยคูณสาม แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ แปดนะคะ คูณสี่ หลักหมื่นคูณสี่นะคะ แปดคูณสี่ได้ สามสิบสอง ใช้สองนะคะ หกคูณสองได้สิบสอง ใช้สอง บวก สี่คูณสามนะคะ ได้สิบสอง ใช้สอง บวกตามด้วยเจ็ดหลักร้อย หกหลักสิบ สามนะคะ หลักหน่วย บวกสี่คงที่นะคะ สองบวกสองบวกสองนะคะ ได้หก หกบวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้านะคะ สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ บวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้ศูนย์ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ หลักสิบนะคะ ได้เจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสนนะคะ คูณสอง แล้วก็ใช้หลักหมื่นนะคะ เก้าคูณสองนะคะ ได้ สิบแปดนะคะ บวก ขออภัยนะคะ ใช้หลักแสนคูณสองแล้วก็หลักพันนะคะ แปด บวกศูนย์นะคะ แล้วก็ บวกตามด้วยสี่คงที่ แปดบวกศูนย์นะคะ บวกสี่ ได้สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกสองนะคะ ได้สี่ สี่บวกสามนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะ ได้ศูนย์ เลขเด่นสูตรที่สองนะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ เด่นสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เลขที่ออกนะคะ หก เก้า ศูนย์นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เข้าที่ เก้านะคะ หลักสิบ สูตรที่สองนะคะ เข้าที่ ศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะ หลักหมื่นนะคะ คูณสี่ ศูนย์คูณสี่ได้ ศูนย์ บวกศูนย์คูณสองนะคะ ได้ศูนย์ บวกห้าคูณสามนะคะ ได้สิบห้า บวกเจ็ดนะคะ หลักร้อย บวกสี่หลักสิบ แล้วก็ บวกเจ็ดนะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ ศูนย์นะคะ บวกศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะ บวกเจ็ดเป็นสิบสอง บวกสี่เป็นสิบหก บวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะคะ บวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ คูณสอง สองคูณสองได้ สี่ ใช้หลักพันนะคะ ห้า บวก สี่คงที่นะคะ สี่นะคะ บวกห้าบวกสี่นะคะได้สิบสามเลขเด่นตัวแรกคือสามนะคะ สามบวก สองนะคะ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด แปดบวกสามนะคะได้ สิบเอ็ดใช้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกนะคะ ห้าเก้าสาม สูตรที่หนึ่งนะคะเข้าที่เก้า หลักสิบนะคะสูตรที่สองเข้าที่สามหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สามคูณสี่นะคะได้ สิบสองบวกสามคูณสองได้หก บวกสี่คูณสามนะคะได้ สิบสอง บวกสามนะคะหลักร้อย บวกหกหลักสิบบวกสี่ หลักหน่วย บวกตามด้วยสี่คงที่นะคะ สองบวกหกเป็นแปดบวกสองเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า บวกสี่เป็นยี่สิบสามนะคะ บวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกสองนะขออภัยค่ะเก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้ศูนย์ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดเก้าศูนย์นะคะหลักสิบ สูตรที่สองนะคะ หลักแสนคูณสองได้ห้าคูณสองได้สิบใช้ศูนย์นะคะ บวกหลักพันศูนย์ บวกตามด้วยสี่คงที่ ศูนย์นะคะ บวกศูนย์บวกสี่ได้สี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกสองนะคะ ได้หก หกบวกสามได้ เก้า เก้าบวกสามนะคะ ได้ สิบสอง ใช้สองนะคะ เลขที่ออกนะคะ ห้า ศูนย์ สี่นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ เข้าที่ ศูนย์นะคะ หลักสิบ สูตรที่สองนะคะ เข้าที่ สี่ หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ หนึ่งคูณสี่นะคะ ได้สี่ สี่คูณสองนะคะ ได้ แปด บวก แปดคูณสามนะคะ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่นะคะ ใช้สี่บวก ศูนย์หลักร้อย บวกหนึ่งหลักสิบ บวกหกหลักหน่วย บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ สี่บวกแปดนะคะ แล้วก็บวกสี่ได้สิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกหกเป็นยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามบวกสี่ได้ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะ ได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้ศูนย์ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง ห้าคูณสองนะคะ ได้ สิบใช้ศูนย์ บวกแปดหลักพัน บวกสี่คงที่ ศูนย์บวกแปดบวกสี่นะคะ ได้สิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกสองนะคะ ได้สี่ สี่บวกสามนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะ ได้ศูนย์นะคะ เลขเด่นสูตรที่สองนะคะ ได้สองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็จะได้เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ จับคู่นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ ก็ขอให้สูตรเดินต่อนะคะ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเนาะก็คือไม่เข้าเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ มีเท่านี้นะคะ เลขเด่นสูตรแรกเป็นสูตรหลักสิบนะคะ ได้เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ สูตรที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเดินยาวนะคะ สูตรนี้ได้สองสี่เจ็ดศูนย์ขอให้สูตรเดินต่อนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ